สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นมารู เอ็ม เอส ห้าหนึ่งห้า กระบอกดำนะครับ ชักยาวหม้อยาวนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ของใหม่แกะกล่องนะครับ อุปกรณ์มีให้ครบนะครับ สายดูดนะครับ นิ้วนะครับปั๊มนิ้วนะครับ กับตะกร้อตะแกรงนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้เป็นสายไหลกลับนะครับ สินค้าเป็นสินค้ามือหนึ่งใหม่แกะกล่องนะครับ สีเขียว Made in Japan นะครับบล็อกให้มาตัวนี้สามหุ่นนะครับ ตัวนี้สองหุ่นนะครับ ต่อกับสายบ้านเราได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวไว้คายน้ำขยะนะครับ เวลาเราใช้ปั๊มหลายๆเดือนก็ถ่ายทิ้งบ้างนะครับโปโลนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ กระบอกดำลื่นทนแน่นอนครับ ลูกยางปั๊มมีขายนะครับ กระบอกมีขายนะครับ หาหาง่ายนะครับ ดูแลดีๆใช้หลายปีนะครับ ปั๊มมารูนะครับ ทนทานแรงแน่นอนครับ สายร้อยเมตรสบายๆนะครับ พ่นได้สูงสิบห้าเมตรสบายๆนะครับ อยู่ที่ตั้มพ่นของสายของท่านด้วยนะครับ ครับสินค้ามือหนึ่งครับ น่าใช้ครับ สวยนะครับ ส่วนใบรับประกันอยู่ในกล่องนี้นะครับ เป็นของใหม่แกะกล่องนะครับ สินค้ามีหลายตัวนะครับ ถ้าใครสนใจก็ สี่หนึ่งเจ็ด หรือเป็น เจ็ดห้าเจ็ด ก็มีนะครับ ตัวสีดำก็มีนะครับ Made in Japan นะครับ สอบถามเข้ามาครับ กิ้งกังคุยกันที่ นี่ครับโปโลรุ่นใหม่ปรับตั้งง่ายนะครับ แรงแน่นอนนะครับ ทางน้ำเข้านิ้วนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ น่าใช้นะครับ ใช้งานก็หยอดน้ำมันด้วยนะครับ ข้างในมีสักหลาดนะครับ หยอดทั้งสองสามหยดนะครับ ให้อมน้ำมันไว้นะครับ เป็นการหล่อลื่นนะครับ ไม่ได้หล่อลื่นลูกสูบในนี้นะครับ หล่อลื่นแกนนะครับ เป็นปั๊มระบบ ใช้น้ำนะครับ ไม่มีลูกสูบนะครับ กระบอกเซรามิกดำนะครับ นี่ครับ ถ้าสนใจก็สอบถามได้นะครับ มารู เอ็ม เอส ห้าหนึ่งห้า นะครับ หรือมารูนิ้ว เจ็ดห้าเจ็ด ก็มีนะครับ สีดำนะครับ กับ สี่หนึ่งเจ็ดหกคูณก็มีนะครับ ถ้าสนใจก็จริงจังมาสอบถามผมได้นะครับอุปกรณ์ให้ครบนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ